จะหนีไปแล้วมั้งเนี่ย
ดูลูกกูแสนสี่เลยอ๋อ
เกินไปหรือเปล่าครับ แต่มันก็ควรจะมีตัวแสนหลายตัวเหมือนกันนะมึงเวลจะห้าร้อยแล้วเนี่ย
แต่ละตัวนี้ไม่อยากให้เห็นเลย
เอ้ยโอ้โห
นี่ไง กูกำลังจะทักแล้วว่าอย่าเดินเข้าพุ่มแรก
กูไม่ได้เดินเข้าเลยกูเดินโผล่มาเฉย
เหลืออะไรอีก ไอ้กระรอกอันนี้
เฮ้ยกดผิด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กดผิดกดผิด
เฮ้ย
ไฟฟ้าลองแล้วอ่ะ
ตีมัน
อะไรอ่ะอันนี้แบบโดน report อันนี้วะเนี่ยเจตนาจงใจแจกแต้มหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัส
กูนี่ดุ้งเลยเพื่อน
นี่เมื่อกี้ไปดูเพื่อนอยู่เปล่าวะฮะ
เฮ้ยน็อตระวังนะ
นั่นแน่
กูไม่มีวาดข้างในเนี่ยทีมีวาดปะ
อาจจะไม่ใช่เพราะฝนตกนะเว้ยสัตว์มันอาจจะมี บางอย่าง
ดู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  ถ้าเกิดผลถ้าเกิดว่าแบบว่า
เฮ้ยกูกด
มันอย่างนี้แล้วก็
Black Shield ไม่ติดที sorry
ไอ้ไอ้เห้ยเอ้
ไอ้เหี้ยี
ไอ้สัตว์ sorry sorry กดไม่ติด
ย เก็บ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 อยู่นี่เก็บอยู่นี่น็อตมาได้ปะ
ได้ได้ได้
กูกำลังไปกำลังไป
น้ำตากูจะไหล
ไหลออกมาสิ
อะไรแล้ววะ
โดนหลอกลวงโอ๊ะ
พุ่งไปแล้ว
อ้าว
แปด
เอ้า
ควรน่าจะกลับบ้าน
ดูด้ง
เข้าไม่ได้
ตายตายเปล่าวะเออตายไอ้เหี้ยกูกดผิดกูจะกดให้มึง
เหี้ยแล้ว
sorry ว่ะ
เนี่ยแหละที่
อืม
เดี๋ยวใส่วันหนึ่ง
โอ้โห เหี้ย
มันสามแสนนะนะ
มึงจะมาก็ไม่บอกกัน
จะมาก็ไม่บอกเหี้ยอะไรเพื่อนมึงตายไปแล้วแต่พีกูไม่มาก็แปลกแล้ว
อ่าพูดถึงไฟกระพริบของเราก็กระพริบเยี่ยมจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆมาช่วยมังกรหน่อยได้ปะ
กูกำลังไป
ๆไม่แน่ว่าเราอาจจะไปพร้อมกันเหมือนกัน
ไม่มีทางเจมส์เพราะว่า เราแม่งอย่างโหดก็คือกูกูกำลังพูดพูดอยู่ตีมังกรอยู่แล้วกูก็ดับไปเลยอย่างเงี้ยแบบ ได้เป็นหนึ่งฮาเลยนะ
โอ้บางทีอะแค่คลิกขวาค้างไว้มันก็จบแล้วปะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่ถึงขั้นนั้น คือไม่คือไม่ได้ปฏิเสธนะแค่บอกว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นเฉย
เก็บลงไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้
ๆเฮ้ยนอตตี้เห็นนะไปสวนนะเมื่อกี้เฮ้ยเฮีย
ยังไม่
ใจเย็น
ไม่ใช่ว่ะเจม
ลง
เย็น
ไม่ใช่ว่ะ
โอ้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 เหี้ยกูกดอะไรของกูเนี่ย
เก็บยังอยู่
ไอ้สัตว์เดี๋ยวตอนนี้เลยว่ะ
เอาว่ะชัดดาวน์ว่ะ
มึงควรถอยอะโดนเมื่อกี้
โอ้พลาดพลาด
อืมแถวนี้หวัดเยอะจัง
เอ้ยหิวนะเราอะ
ก็
ตายอยู่ดีไอ้สัตว์
อืมเขาก็ได้อยู่ดีนะ
ขอหน่อยขอหน่อย
เออเก็บเก็บอยู่
ว้าว คือดูรู้แหละว่าแบบเขาอยู่พุ่มนั้นอะ
ทีมึงแตกละ
สุดยอดโดนไอ้เฮียมึงต้องตีอีกตัวหนึ่งสิ
กู กูไม่มี skill แล้วเพื่อนทีนี้แฮะ มึงต้องใจเย็นนะ
ทีหลังมึงบอกกูนะมึงจะเอาตัวไหนอะไอ้เฮีย
เฮ้ยอันนี้ศพอ่ะเนี่ย
อ้าวว่ะ เฮียถ้าเกิดกูเป็นแทงที่กูจะแบบว่าไปแจกมันเพิ่มอีกตัวปะเนี่ย
อ่าก็ดีกว่า ดีกว่าว่าไพ่ได้คิวแล้วไม่ได้ตังค์คู่นะ
เออ
เนี่ยดาเว่นแม่งก็ได้โบนัสเหมือนกันปะวะ
เออว่ะน่าจะหนักกว่านี่ว่ะ
นี่มันคู่ คู่ปั๊มตังค์นี่ว่ะ
กลัวไม่รวยแหละ
W หลุดไอ้ญี่ปุ่น W หลุด
อ่าคม W หลุด
เฮียไอ้น็อตไอ้น็อตนี่มันก็แบบว่าเล่นกับชาชาได้เหมือนกันนะเนี่ย
โคตรน่าเกลียด
ไปไหนแล้ววะ ไอ้น็อตไอ้น็อต กูไปหาน็อตนะพี่
อ่ะฮะ
เว้นหาย่
แน
หายยังอยู่
อันนั้นแน
แน่่
โดนบอกมาทำไม
เออใช่
ลูลูบิดมันเฮี้ย
มันมีภัยนะ
ได้
กูว่ากูว่ามีคนมาว่ะน็อตตี้
อย่ากลัว
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
มีคนมามีคนมาลูลู
สวยครับเจ้าผุยชื่อ
ชื่อ
ไม่ได้ไม่ได้
ดีจังที่มันไม่แหลกแล้วอะ
โดนมึงต้องเดินเข้าไปแล้ว
อ่า มีวาดว่ะ
กูไม่มี skill ต่อนะ
กูแทงให้อยู่พี่กูแทงให้อยู่ สวยครับ
กูไม่ได้เลยเลย
ไม่เศร้านะไม่เศร้า
อ้าวไม่ได้เลยล่ะ
เฮ้ยกูแตก
กูได้ไหม เอาแตก
เฮ้ย ตรงนั้นมีคาถาด้วยนะเพื่อนระวังนะ เชี่ยโทษเลยว่ะพี่เมื่อกี้พาไปตาย <laughs> หิวจัด
เป็นกลับบ้าน
โอ้ยเหี้ยดาเวนตีโคตรแรงไอ้สัตว์สวย
แต่ถ้าเกิด trade อย่างเงี้ยแต่เว้นเขาคุ้มกว่าแบบเพราะว่าเขาได้ตังค์เยอะกว่าในทุกๆ trade
อันนี้กูคุ้มกูได้สองตัว แต่ดับเบิลเทรดคุ้ม โอ้โห
หิวแหละคาทากูเห็นนะ
ตายนะที
ไอ้นี่ส่งเก่ง
คาทาลงไปรับนะโอ้
แทงกู แม่งโดนสมัยแดงไอ้เหี้ย
เจ็บเนี่ย
หายนะหายนะ
ตันตันตันนึง เอ้า
อ้าว
โอ้ยไม่
เอ้า
อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะนอตตี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โดนปัดอยู่นู่นอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เจมส์กูไม่มี skill เจมส์
อุ้ยอุ้ยเจมเจมโคตรแรง
จริงดาเวนคนนี้มันหิวมากเลยนะ
คราวนี้แล้วกันนะเอามาบัฟ
แต่จังหวะเราไม่ดี
ไอ้เชี่ยคือคือ
เวิลซีดหนึ่งเม็ดแม่น
ตอน
โอ้โดนด้วย
ๆโดดได้ไงวะน่ะ
เอ้ยเอาว่ะ
อันนี้ก็โดดได้ไง
เอาว่
เออ
โอ้
ะ
ได้เฉย
มังกรมังกร
มังกรไฟวะ
เดี๋ยวลงไปครับผมรอไปเลย
เจ็บปะ
อันนี้กูลาน
เหมือนว่าจะไม่ต้องใช้แล้วแหละ
เขาหายไปหมดเลยเลยล่าง
โอ้ดาวเว้นอยู่นี่
คน
กูให้กำลังใจมาอยู่นะพี่
จิตใจ
หึ เอามึงอยู่ข้างหลังเอามึง
กูกับซันรออยู่
ใช่รอแบบรอมินเนี่ยนมาแล้วแบบมันจะตายไอ้หมอเนี่ย
นึกว่ามีแค่
เอาอ่ะ
กูเห็นแค่โดตรงนั้นอ้าว
ถ้าเอตัวเอง
คาตาตายอยู่กลาง
ตีตีป้องก่อนตีป้องก่อน
กูตีมันได้
ไอเพียไปเลย
ไปเยี่ยง
เออ
สวย
ที่ที่เหลือมันต้องปล่อยให้กูแล้วนะกูว่ากูพอเกิดแล้ว
สามตัวนะสามตัวนะ
โอเคครับ
To love is to be bound.
เยอะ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 
ใส่แม่งดิ
โอ้ขอบคุณ
สวยครับแต่ไม่มีไวโปแล้วนะ
ใส่ทำไมอันเนี้ย ไปซัดกูอยากปั๊บ
เออ
เออแม่งปล่อยแล้ว
ให้ปล่อยมาด้วย
อ่ะ
อ้าว
เออ ไอ้เนาะไอไอพีระวังตายนะ
ยังไม่ทันได้หลับ
สวย
เมื่อกี้มึงพูดว่ามึงอยากบัฟหรือสักอย่างแบบนั้นกูได้ยินไม่ค่อยชัดคือแบบ
บอกว่าทุกอย่างบัฟไปหมดอะคือมี
เสียงใน
Black Shield มีโล่กูมีแงนกูมีฮิว
อ๋อ แบบเออกูก็ว่าแบบมันมันได้มาเยอะๆแต่แบบพอพอออกมาจากทงเชงปุ๊บแม่งหายไปหมดเลยไอ้เหี้ย คือแบบเข้าช้าเกินกูกูไม่ได้ยินอ่ะตอนนี้เสียงฝนแม่งอย่างดัง
โอ้โอ้โอ้
จริงกูกูก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
แหมโดดเข้า
มานาหมด
ไปเลย มันดันมาแน่ อ้าว
ไม่ดันว่ะ
เหี้ยแบ่งให้กันขนาดนี้แบบใจดีจังอ่ะ
เฮียมันยืน ยืนปล่อยอย่างนี้เลยเหรอ
เราได้กลิ่นว่ะ
กลิ่นกระจงย่างอะนะ
ใช่ละ
เฮ้ย
ลบมีปะ
เอ้ยมึงก็เกินไปหรือเปล่ามึงก็เกินไปหรือเปล่าเกม
ไม่ใช่ว่ะเขาไปเล่นบ้าน
สวย
ฟื้นแบบสมบูรณ์
มันก็เกินไปหรือเปล่ามันตะยี
เออเอาอะ
โอ้โห
พาไปฆ่าเพื่อนไอ้ที่เคยเห็นหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเกมแฟดมาแบบแฟดมายิงอ่ะแบบก็งงอ่ะ
มันมันหลบมันมันมันหลบสตันกูเว้ย มันมันเลยมันใช้แฟลชหลบสตันไอ้เหี้ย
แล้วแบบถึงขั้นใช้แฟดเลยคือมันมั่นใจมากว่าเพื่อนมันล้อมเราได้อ่ะตรงเมื่อกี้
ใช่
แต่แต่เมื่อกี้อะไรวะ
ระวังนะไม่โดดระวังโดนอันติไอ้นั่นตายนะ
เฮ้ยกูช่วยได้
ใครใครตายแล้ว
ไอ้ดอเรน
เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูอันนี้ไม่ต้องเชื่อละ
เอ้าเหี้ย
เกือบเกือบได้ประวัติซ้ำรอยแล้วอีโดส
<laughs> ลืมดูว่าคีบหมด
โอ้ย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 
กูต้องกลับแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้หิวโอ้ย
เกี้ยวอะ
Sight of the light below.
น็อตน็อตมีเยอะ น็อตก็มีอยู่
คาถาบอกไม่ทนแล้วคาถาไม่ทนแล้ว
ไม่ทนแล้วไม่ทนแล้วเสียไวโค้ดเลยเย็ดเหม
ตรงนี้ด้วยระวังระวังระวัง
เนี่ยมังกรสิบเจ็ดด้วย
กลับมาทัน น่าจะทัน
คีบแล้วดันหลายเลนนะไม่เป็นไรหรอก
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเขายึดก่อนกูอาจจะไม่เข้าไปนะเพราะแบบฝั่งนู้นมันก็ เอ้ยแต่ตะเกียบอยู่บนไว้
เก็บอยู่บนเก็บอยู่บน
ได้แล้วล่ะ
เชี่ยคาตามาตัวคือตัวไม่เหี้ยคนไม่ต้องเทพจริงจะได้คาตาให้เกิด นี่ยังไม่เบาอีกเหรอ
เจอเฮียอะไรไม่เจอ
นี่พูดเบาหน่อย เพื่อนบอกเหรอ แค่เด้งเบาๆไอ้เหี้ย
อ๋อ
คือไอ้น็อต ไม่ต้องมั้งหรือต้องวะ
ตี้บวกกับเกฟอยู่อย่างนั้นอ่ะเฮ้ย
อู้
เฮ้ย
กูว่าบอกกูมันก็แรง
เชี่ยแรงจริง
เก
ใช้ได้นะ
ฟเกฟเกรฟเกรฟทำเพื่อนผมอย่างนั้นเหรอเจมระวังนะตรงนั้นเยอะ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ไม่เข้าแล้วกันมันส้ม
เพราะว่าน่าจะกลับไปแล้ว
มันไม่แน่มันอาจจะอยู่ในพุ่มรอไอ้น็อตมันหิวเดินมากับเราก็ได้
ไม่เจอนะ กลับแล้วแหละ
แล้วแบบเจมก็ยังอยู่คนเดียวแบบชิวๆอยู่ตอนนี้
เหมือนกูกับไอเจมนี่คือเป็นแบบอ่ะกูเป็นตัวล่อส่วนไอเจมนี่คือแบบว่า
อืม
เจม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 
ไอ้น็อตตี้ลองตายนะ
ส่วนไอเจมนี่คือแบบว่ามันเดินมานั่งใส่ป้อมเล่นๆ
เออเดินปั่นชาวบ้านเขาไปเรื่อย
ถุยกูคนเดียวเลยเนี่ย
เอาว่ะ ไม่ไม่จำเป็นต้องของเต็มว่ะขอแค่มีลูลูไอ้น็อตกูกูอ่ะ
มันถุยกูคนเดียวเลยเว้ยคือมึงชงเชงอ่ะ
เจมเดินหากูเจม
คือคือมึงชงเชงแล้วมันก็ถุยถุยถุย
โอ้โห
โอ้
มา
เขาคิดว่าเราไม่เห็นจริงเหรอวะ
โอเค
ยืนยืนชิวเลย
แบบเหมือนเกมนี้เรายืนวิ่งกวนเขาไปเรื่อยอะ
ใช่เจมหน้าที่มึง <laughs> หน้าที่ที่ควรตีที่สุดในเกม
แต่คิวมันใช่ย่อยนะผม
ตอนนี้มีคนฟื้น
คีสกินนั้น
กูนั่นเอง
จากอะไรนะ
เกวนล้วนๆเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ทีมพูดอะไรวะ
มีคนฟื้น
แหม่
มีคนที่ต้นเกมได้เล่นตอนนี้ก็แบบว่าโดนบาลอนตีตาย ปั่นโดนยังปั่นกันไหนอยู่
เบาจัดตอนเบาจัด
โอ้โห
คือปั่นโดนเป็นปั่นแบบ
มันไม่เข้าอ่ะ
ทำไมกูค่อยๆ landing ลง
เอาจริงๆอ่ะถ้าปล่อยปล่อยให้ปั่นจนมันเสร็จอ่ะครึ่งหลอดจะไม่ถึงเลยมั้ง
เอาวะ